BMW X3 ยี่สิบดี M Sport พร้อมลุยเพื่อพิชิตทุกภารกิจไปกับคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Europa Premium Selection ค่ะ ศูนย์รวมรถ BMW มือ สอง และรถ demo car ผู้บริหารไมล์น้อยป้ายแดง ที่ใหญ่ที่สุดในย่านฝั่งธน ต้องที่นี่เลยค่ะ โชว์รูมรถ BMW Europa Motor สาขาราชพฤกษ์ค่ะ มาพบกับอาอายแบบนี้นะคะ จะต้องได้รับชมรีวิวรถ BMW สวยๆ กันอีกแน่นอนค่ะ วันนี้ค่ะมีรถ BMW มือ สอง นะคะ ที่เรียกได้ว่าเป็น Highlight of the Week อยากจะมาแนะนำกันค่ะ รถคันนี้ค่ะ BMW X3 ยี่สิบดี M Sport ค่ะ ปี สองพันสิบแปด เลขไมล์น้อยเพียง เจ็ดหมื่นสี่พัน กิโลเมตรนะคะ BSI และ warranty มีให้ค่ะ ไม่ต้องกังวลเลย รถคันนี้นะคะ คุ้มครองถึง หก ปี หรือที่ระยะทาง หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตรเลยค่ะ เรียกได้ว่าคุ้มมาก ๆ ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ราคานะคะ ว้าวมาก ๆ เพียง สองล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ อยากจะรับชมรีวิวกันแล้วใช่ไหมคะ เราไปดูกันเลยค่ะ BMW X3 ยี่สิบดี M Sport คันนี้นะคะ เป็นรถ SAV ขนาดกลางของ BMW ค่ะ อยู่ระหว่าง เอ็กซ์หนึ่ง แล้วก็ เอ็กซ์ห้า นะคะ รถคันนี้ค่ะ มีศักยภาพในการขับขี่นะคะ ทุกสภาพผิวเลยค่ะ และยังอำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวันให้กับคุณด้วยค่ะ มาเริ่มกันที่ด้านหน้าค่ะ BMW X3 คันนี้นะคะ โดดเด่นเลยค่ะ กระจังหน้าทรงไตคู่ขนาดใหญ่นะคะ เป็นแบบ ทรี ดี Forged Grille ค่ะ มาพร้อมกับระบบไฟหน้าแบบ Adaptive แอล อี ดี ปรับตามทิศทางการหมุนของพวงมาลัยค่ะ นอกจากนี้ยังมีระบบปรับการทำงานไฟสูงอัตโนมัติ High Beam Assistant มาให้ด้วยนะคะ ระบบไฟหน้าค่ะจะเป็นแบบเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าแบบ แอล อี ดี เช่นเดียวกันค่ะ และมีระบบปัดน้ำฝนแบบอัตโนมัติค่ะ ในส่วนของเครื่องยนต์ค่ะ รถคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สี่ สูบ สองพัน ซีซี Twin Power Turbo ให้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า เชื่อมต่อกับเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดค่ะ ระบบการขับเคลื่อน X-Drive ทั้ง สี่ ล้อ เร็วแรงประหยัดน้ำมันค่ะ ด้านข้างค่ะ ล้ออัลลอยลาย double spoke ที่มีมาเฉพาะในรุ่น M Sport เท่านั้นนะคะ ขนาด สิบเก้า นิ้วมาพร้อมกับยางใหม่มากปี สองพันยี่สิบ เลยค่ะ บริเวณกระจกมองข้างของรถค่ะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยว และมีที่จับประตูที่มาพร้อมกับระบบ Comfort Access ช่วยในการล็อกและปลดล็อกรถได้อย่างง่ายดาย ในส่วนของการตกแต่งค่ะ ขอบหน้าต่างและคิ้วประตูรถเป็นสีดำเงา High Gloss Black นะคะ เช่นเดียวกับแหลบหลังคาที่เป็นสีดำเงาค่ะ มาดูในส่วนของท้ายรถกันค่ะ BMW X สาม คันนี้นะคะ จะให้มาเป็นแบบท่อคู่ค่ะ มาพร้อมกับชุดแต่ง M Sport รอบคันนะคะ และมีเซ็นเซอร์ที่ช่วยในการถอยจอดยังไม่พอค่ะ มีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะคะ ถอยจอดง่ายๆเลย ไฟค่ะเป็นไฟแบบ แอล อี ดี นะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะคะ ว่าจะมีพื้นที่เก็บสัมภาระกว้างใหญ่ขนาดไหนค่ะสำหรับวิธีการเปิดท้ายรถนะคะ สามารถเปิดได้ง่ายๆค่ะ จะสอดเท้าเข้าไปที่ด้านใต้กันชนนะคะ แล้วชักเท้าออกเพื่อเปิดหรือปิดก็ได้นะคะ หรือว่าจะกดที่ ปุ่มเปิดท้ายนะคะ บริเวณด้านใต้นี้ และอีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็เปิดผ่านรีโมทค่ะ นี่มาดูภายในกันค่ะ ภายในห้องเก็บสัมภาระนะคะ มีขนาดใหญ่มากๆค่ะ เพราะว่าเป็นรถ เอ็กซ์ สาม นะคะ แล้วก็สามารถ เปิดบริเวณด้านล่างนะคะ เพื่อเพิ่มขนาดพื้นที่ได้ หรือหากยังไม่พอค่ะ สามารถพับเบาะที่นั่งตอนหลังนะคะ เพื่อเพิ่มขนาดให้ใหญ่ขึ้นไปอีกได้ค่ะ เรียกได้ว่าเหมาะที่จะเป็นรถครอบครัวมากๆเลยนะคะ คันนี้คุ้มจริงๆค่ะ มาดูภายในรถของ เอ็กซ์ สาม กันบ้างค่ะ รถคันนี้นะคะ เบาะหนังแท้สีน้ำตาลมอคค่า ดูสปอร์ตแต่ก็ยังมีความหรูหราค่ะ บริเวณเบาะที่นั่งคู่หน้าสามารถปรับระดับไฟฟ้าได้นะคะ นอกจากนี้ในส่วนของที่นั่งคนขับก็มี Memory Seat ให้ สอง ตำแหน่งอีกด้วยค่ะ ภายในนะคะมีพื้นที่ห้องโดยสารขนาดใหญ่เลยนะคะ นั่งกันได้แบบสบายๆ และมีการดีไซน์ตกแต่งมาพร้อมกับไฟ Ambient Light นะคะ สามารถเปลี่ยนสีได้ถึง หก สี สิบเอ็ด แบบกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของพวงมาลัยกันค่ะ พวงมาลัยคันนี้เป็นพวงมาลัยแบบ Multifunction M Sport สาม ก้านนะคะ มาพร้อมกับ Paddle Shift และมีระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control มาให้ด้วยค่ะ ถัดมาในส่วนบริเวณหน้าจอเรือนไมล์ค่ะ เป็นแบบ multifunction นะคะ มีจอขนาดใหญ่เลย สามารถเปลี่ยนธีมได้นะคะ ตามโหมดการขับขี่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Eco Pro Comfort หรือ Sport นะคะ บริเวณตรงกลางของรถค่ะ จะมีจอแสดงภาพความละเอียดสูงขนาด สิบจุดสองห้า นิ้ว ควบคุมผ่านปุ่ม iDrive หรือว่าจะสั่งงานด้วยการทัชสกรีนก็ได้ค่ะ โดยฟังก์ชันของหน้าจอ iDrive นี้นะคะ จะมีระบบการสั่งงานอัจฉริยะ BMW Gesture Control นะคะ โดยสามารถสั่งการผ่านการเคลื่อนไหวของมือนะคะ ทำกันได้ง่ายๆเลยค่ะ และนอกจากนี้ยังมีการสั่งงานด้วยเสียงด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันของหน้าจอกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง อันแรกนะคะเป็นโหมด media ค่ะ ฟังเพลง ฟังวิทยุ ซี ดี ได้นะคะ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ กับโทรศัพท์มือถือของคุณนะคะ รับสายวางสายได้เลย มี Navigation นะคะ นำทาง แมปแผนที่ต่างๆค่ะ มี Connected Drive นะคะ เป็นผู้ช่วยส่วนตัวให้กับคุณค่ะ นอกจากนี้ยังมีการแจ้งเตือนนะคะ ว่ารถของคุณจะต้องเข้า service ครั้งต่อไปเมื่อไหร่ค่ะ ถัดลงมาจากจอ iDrive นะคะ จะเป็นปุ่มควบคุมอุณหภูมิค่ะ มีมาให้แบบแยกซ้ายขวานะคะ สามารถปรับอุณหภูมิได้เลยค่ะ ถัดมาด้านล่างค่ะ มีช่องสำหรับการชาร์จไร้สาย Wireless Charging มาให้ด้วยนะคะ สามารถชาร์จโทรศัพท์มือถือไปได้เลย รถ เอ็กซ์ สาม คันนี้ค่ะ มาพร้อมกับเกียร์ แปด สปีดนะคะ และเบรกมือไฟฟ้า และออโต้โฮค่ะ ผู้ขับขี่และผู้โดยสารยังสามารถเพลิดเพลินกับระบบเสียงรอบทิศทาง Harman Kardon นะคะ เพื่อการเดินทางที่สุนทรีมากยิ่งขึ้นค่ะ ภายในห้องโดยสารของ เอ็กซ์ สาม คันนี้อย่างที่อายบอกไปนะคะว่ามีขนาดใหญ่มากนะคะ สามารถนั่งกันได้แบบสะดวกสบายรองรับถึง ห้า ที่นั่งเลยค่ะ เบาะหลังนะคะสามารถพับเก็บได้แบบ สี่สิบ ยี่สิบ สี่สิบ นะคะ เพื่อเพิ่มขนาดพื้นที่นะคะ ภายในห้องเก็บสัมภาระด้านหลังค่ะ ผู้โดยสารสามารถนั่งเดินทางชิลๆได้เลยค่ะ รถคันนี้นะคะ มาพร้อมกับเครื่องปรับอากาศแบบ ทรี โซน ค่ะ บริเวณด้านหลังนะคะ ก็มีแอร์ สามารถปรับควบคุมอุณหภูมิได้เลยค่ะ และไฮไลท์ที่ไม่พูดถึงไม่ได้ค่ะ เอ็กซ์ สาม คันนี้นะคะ มีหลังคากระจก Panoramic Glass Roof มาให้ด้วยนะคะ มีขนาดใหญ่มากๆค่ะ ผู้โดยสารด้านหลังนะคะ สามารถชมวิวภายนอกนะคะ ผ่านหลังคากระจกนี้ได้เลยค่ะ นั่งกันชิลๆเลย เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรีวิวรถ BMW X3 คันนี้ค่ะ บอกเลยว่าพร้อมลุยไปกับคุณทุกๆที่เลยนะคะ ย้ำอีกทีค่ะ คันนี้ BMW X3 ยี่สิบดี M Sport รถปี สองพันสิบแปด ค่ะ เลขไมล์น้อยเพียง เจ็ดหมื่นสี่พัน กิโลเมตร บี เอส ไอ และ warranty มีให้ยาวๆ จนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ราคาเพียง สองล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ อยากจะเป็นเจ้าของกันแล้วใช่ไหมคะ รีบๆตัดสินใจนะคะ เพราะว่ารถที่อาอายมารีวิวเนี่ย มาเร็วไปเร็วตลอดเลยค่ะ เดี๋ยวจะไม่ทันเขานะคะ BMW Europa Motor สาขาราชพฤกษ์เราคัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อส่งต่อสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคุณค่ะ ลูกค้าที่ใช้บริการนะคะ สามารถเข้าใช้บริการ Europa Motor ได้ สาม สาขาเลยค่ะ ที่นี่นะคะ BMW Europa Motor สาขาราชพฤกษ์ BMW Europa Motor สาขาจรัญสนิทวงศ์ สิบสี่ และ BMW Europa Motor สาขาพระรามสองค่ะ สามารถรับชมรีวิวรถ BMW สวยๆ เลขไมล์น้อย ราคาดีการันตีคุณภาพจากอายได้ใหม่นะคะ ทาง Channel ต่างๆ จาก Europa Motor ค่ะ Facebook Page BMW Used Car by Europa YouTube Channel BMW Europa Motor Group หรือติดต่อสอบถามเพิ่มเติมกันมาได้ค่ะ ทาง Line Official at Europa Used Car ค่ะ วันนี้อายต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ